ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมในนะตอนนี้กันด้วยเองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมตามปกคลิปเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมวันนี้นะครับ ก็จะมา รีวิวเจ้ากิจกรรมใหม่แล้วก็จะมา สอนรับ ท่าทางใหม่กันด้วยเองนะครับผมก็จะเป็นท่าทางที่ เติมเพชรนั่นเองครับผมท่านผู้ชมนะเพียงแค่299เพชรก็จะได้เป็นเจ้าท่าทางมานั่นเองนะครับมาดูก่อนจะไปทำการ กดรับคลิป เจ้าท่าทางเนี่ยขอคนละ1ไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ให้ผมกันด้วยเองนะครับอย่าลืมกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้ผมด้วยนะครับใครแชร์ก็แบบเป็นบุญมากเลยนะครับมาดูก็ ขอบคุณมากเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวเรามารีวิวเจ้ากิจกรรมก่อนเองนะครับมาดูก็จะเป็น เจ้าคาตานะใหม่ก็มีนะครับผมนี่เลยนะครับมาดูก็จะเป็นเจ้าคาตานะ อันนี้นะครับผมเป็นคาตานะดีแท็กได้นะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับมาดูโคตรเท่เป็นไง ก็จะเป็นคาตานะใหม่นี่นะผู้ชมเนาะประมาณนี้เลยนะครับมาดูก็ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่อยากได้ท่าทางนะครับผมเป็นท่าทางเจ้าตัวนี้นะผม299 diamond รับไปเลยนะครับผมสำหรับเจ้าท่าทางเจ้าตัวนี้เองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผมก็จะเป็นเจ้าท่าทางนี้เลยนะ นี่เป็นไงเฮ้ย เป็นไงล่ะปุ๊บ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  ฮึบนี่เป็นไงแบบ กระทะแบบต่อด้ามยาวออกมานะฮะประมาณนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นกระทะเบี่ยงความมันสุดพลังบูย่านะครับผมท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาทำการกดรับกันเลยสำหรับเจ้าท่าทางนี้นะ นี่ครับทุกคนเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าท่าทาง มาใหม่ด้วยครับผมก็จะเป็นเจ้าท่าทาง เหวี่ยงให้สุดและสุดที่บูย่านะครับผมประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับมาดูก็กดสวมใส่ไปเลยนะครับมาดูนี่เป็นไง สุดพลังนี่ว่ะผมพูดผิดโหย โอเคนะครับมาดูก็ใครที่ตามมาจาก TikTok เนี่ยนะก็อยากได้เจ้าท่าทางนะครับผมท่านผู้ชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์ UD พร้อมเหตุผลมาได้เลยนะครับมาดูก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ขอตัวเพียงเท่านี้นะพี่สุ่มแจกนะพวกคุณก็สำหรับเจ้าท่าทางนี้นะคนละ300เพชรตกอยู่ประมาณ300ไม่ใช่90 บาทนะครับผมท่านผู้ชมนะใครอยากได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม